ร้องทุกข์กับลุงดาววันนี้คุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องของสภ.บางละมุงขับเคลื่อนนโยบาย จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะทำโครงการกล้องวงจรปิด ปิดทางโจรนะครับเพื่อเป็นการป้องกันเหตุในพื้นที่ครับ
ร้องทุกข์กับลุงดาว
สนับสนุนโดย TMN High Speed Internet เร็ว แรง ไม่มีสะดุด ติดเน็ตดูเคเบิลฟรี
อาชญากรรมเป็นปัญหาที่เกี่ยวเนื่องมาจากปัญหาในสังคม ปัญหายาเสพติด ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ เป็นสิ่งซึ่งทำลายชีวิตทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างชาติทำให้ผู้คนเกิดความหวาดกลัว มีผลกระทบในการดำเนินชีวิตในประจำวัน พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เล็งเห็นความสำคัญปัญหาดังกล่าว จึงมีนโยบายสร้างความปลอดภัย ความอุ่นใจ และแก้ปัญหาความต้องการของประชาชน โดยมีนโยบายให้ทุกสถานีตำรวจดำเนินโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันปัญหาอาชญากรรมระดับตำบล เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรม ตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน strongertogether โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดตามยุทธศาสตร์ชาติ และโครงการ RTPsybervillage มาใช้ในการแก้ไขปัญหาความต้องการต่างๆ ให้กับประชาชน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นศรัทธา การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงต้องอาศัยเรื่องของเทคโนโลยี และนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาควบคู่ไปกับการป้องกันและปราบปราม อำเภอบางละมุงเมืองพัทยาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ติดอันดับต้นๆของประเทศไทย และรู้จักกันไปทั่วโลก ในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ หลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวในเขตพื้นที่อำเภอบางละมุงมีอยู่เป็นจำนวนมาก และที่เป็นเงาตามตัวที่ตามมาก็คือประชากรแฝงที่เข้ามาทำมาหากินมาใช้แรงงานในเขตพื้นที่อำเภอบางละมุงก็มีอยู่เป็นจำนวนมากด้วยเช่นกัน ปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่อำเภอบางละมุงก็มีให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นสภ.บางละมุงจึงได้สนองนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติและผู้บังคับบัญชาจัดทำโครงการกล้องวงจรปิดปิดทางโจรเพื่อแก้ปัญหาและป้องกันเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบ ซึ่งเป็นรอยต่อกับเมืองท่องเที่ยวอย่างเมืองพัทยาเพื่อจะปกป้องและดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้อยู่ดีกินดีนอนหลับสบาย รายละเอียดต่างๆของโครงการ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ในรายงานพิเศษช่วงรายการร้องทุกข์กับลุงดาววันนี้ครับ พันตำรวจเอกนาวินสินธุรัตน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางละมุง พร้อมด้วยชุดปฏิบัติการตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน strongertogether ชุดปฏิบัติการโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน และชุดปฏิบัติการโครงการ RTPsybervillage ลงพื้นที่ชุมชนหมู่บ้านเป้าหมาย พบว่าประชาชนมีความหวาดกลัวเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อยากจะให้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV ตามจุดสำคัญ จุดเสี่ยง จุดล่อแหลม สถานีตำรวจภูธรบางละมุง จึงร่วมมือกับคณะกรรมการตรวจสอบ และติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางละมุง และภาคเอกชนดำเนินการมาตรการกล้องวงจรปิดปิดทางโจร ภายใต้โครงการนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน strongertogether โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน และโครงการ RTPsybervillage โดยจุดติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV ต้องเป็นจุดเสี่ยง จุดล่อแหลม เป็นเส้นทางที่ใช้เข้าออกเขตสภ.บางละมุง เพื่อสามารถรักษาความปลอดภัยให้ประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าเกิดเหตุ สามารถดูได้ครอบคลุมทุกจุด ซึ่งเป็นกล้องแบบหมุนได้ 360 องศา เพื่อเป็นการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนทำให้ประชาชนเชื่อมั่น และศรัทธาในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับสำหรับกล้อง โครงการปิดทางโจรของสถานีตำรวจภูธรบางละมุงนะครับ จากการปฏิบัติตามนโยบายผู้บังคับบัญชานะครับ เรื่องโครงการของขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน strongertogether โครงการชุมชนยั่งยืน และโครงการ RTPsybervillage นะครับ โดยท่านสารวัตรป้องกันปราบปรามพันตำรวจตรีสุชาติดุษฎีเนี่ย พร้อมท่านรองผู้กำกับป พันตำรวจโทประวิตรสุขใสนะครับ ก็ได้นำทีมงานลงพบปะกับประชาชนและดำเนินการนโยบายตามนโยบายของผู้บังคับบัญชานะครับ จากการเข้าลงพื้นที่เนี่ยก็ได้รับทราบปัญหาว่าประชาชนเองก็ยังมีความหวาดกลัวภัยในเรื่องของอาชญากรรมในระดับหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยเราได้มาหารือทีมงานกันว่าจะทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความอุ่นใจมั่นใจ ในการที่จะ อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของสภ.บางละมุงนะครับ ท่านสป.สุชาติก็มีแนวความคิดโดยได้หารือกับคณะกรรมการของกตตลนะครับสถานีตำรวจบางละมุงก็ได้คิดกันว่าเราจะทำอย่างไรให้ประชาชนรู้สึกมั่นใจและอุ่นใจในการทำงานของเจ้าที่ตำรวจนะครับ เราก็มี ในความคิดที่จะนำเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเข้ามาใช้ในการทำงานของเจ้าที่ตำรวจโดยการใช้กล้องวงจรปิดที่มี ที่มีขีดความสามารถ คือหมุนได้360องศาสามารถที่จะ ดูหมุนสามารถหมุนกล้องได้360องศา เบื้องต้นเนี่ยเราได้ดูเส้นทางการเข้าออกในพื้นที่รับผิดชอบว่ามีเส้นทางใดที่เข้าออกสภ.บางละมุงบ้างนะครับท่านสป.สุชาติก็ได้นำทีมงานลงไปตอนนี้เราสามารถที่จะติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบระบบ3หมุนได้360องศาเนี่ยจำนวน9จุด สามารถดูได้เรียลไทม์24ชั่วโมงและ สามารถโหลดแอปพลิเคชันดูในโทรศัพท์มือถือตอนนี้เรากำลังเชื่อมโยงมาที่ศูนย์วิทยุเพื่อจะดูความเคลื่อนไหวนะครับตรงนี้สำคัญอย่างไร กรณีที่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเบาะแสการรู้ข้อมูลรวดเร็วเนี่ยจะสามารถทำให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ย สืบสวนจับกุมคนร้ายได้อย่างทันท่วงทีและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานตำรวจนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังมี การคิดต่อไปว่าเราจะทำยังไงให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดนะครับตอนนี้เราได้เพิ่มเราได้ทำไปแล้ว9จุดต่อไประยะที่2ที่3เนี่ยเราก็จะเพิ่มจุดเสี่ยงจุดล่อแหลมต่างๆที่พี่น้องประชาชนมีความหวาดกลัวภัยต่างๆนะครับ ถ้าพี่น้องประชาชนท่านใดในพื้นที่ของรับผิดชอบของสภ.บางละมุง มีความรู้สึกหวาดกลัวภัยนะครับก็แจ้งเข้ามาได้ที่สภ.บางละมุงว่าตรงนี้มันมีวัยรุ่นมารวมกลุ่มมีกลุ่มแก๊งเด็กแว้นมีอาชญากรรมที่เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดหรือว่าความไม่ปลอดภัยต่างๆนะครับเราก็จะส่งทีมงานเราเข้าไปเบื้องต้นเราจะไปดูก่อนแล้วก็เราจะประสานกับท่านประธานที่ปรึกษากตร.คณะกรรมการกตร.ทั้งหมดนะครับซึ่งให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเราจะทำความรู้สึกอุ่นใจปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในเขตรับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรบางละมุงครับ
สำหรับการติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV ระยะที่ 1 จะมีทั้งหมด 9 จุด ครอบคลุมในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรบางละมุง ดังนี้ 1. ถนนพัทยานาเกลือ แยกตลาดลานโพ 2. ถนนสุขุมวิทขาออก หน้าบริษัทย่งหัวขาเหล็กจำกัด 3. ถนนสุขุมวิทขาเข้า หน้าตู้ยามบ้านหลงโป๊ะ 4. ถนนสาย 3009 หน้าปั๊มปตท. 5. ถนนสายเคหะแหลมฉบัง 4 แยกการเคหะแหลมฉบัง 6. ถนนสายตะเคียนเตี้ย หน้าเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ย 7. ถนนสาย 36 ขาเข้า หน้าร้านครัวป้าบุญ1 8. ถนนสาย 36 ขาออก หน้าร้านครัวป้าบุญ2 และ 9 ถนนสุขุมวิทขาออก หน้าโรงแรมเวฟอิน และระยะที่ 2 สถานีตำรวจภูธรบางละมุง จะทำหนังสือประสานภาคเอกชน ขอความร่วมมือเชื่อมสัญญาณกล้องวงจรปิด มารวมกันที่ห้อง CCTV สภ.บางละมุง เพื่อดูแบบเรียลไทม์ ครอบคลุมทุกพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมง ในส่วนของประชาชนก็ได้แสดงความคิดเห็น พร้อมที่จะให้ความร่วมมือสนับสนุนโครงการดังกล่าว กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อเป็นการสนองนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติและผู้บังคับบัญชา เพื่อให้ชุมชน สังคม มีความสงบสุขเรียบร้อย ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งในยุคปัจจุบันกล้องวงจรปิด ถือว่ามีบทบาทเป็นอย่างมาก ในการที่จะนำภาพมาเป็นหลักฐาน และทำการสืบสวนสอบสวน จับกุมผู้ก่อเหตุอาชญากรรมต่างๆ ในพื้นที่ได้
ในภาคของประชาชน เรามีความคิดเห็นว่า สำหรับกล้องวงจรปิด ในกรณีที่ปิดทางโจร เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีต่างๆ การที่เจ้าหน้าที่มาขอติดตั้งกล้องวงจรปิดกับ ทาง ภาคประชาชน ตามหน้าร้านห้างร้านต่างๆ พวกเราประชาชนทั้งหลายก็มีความคิดเห็นว่าเป็นการดี ในการที่ เวลาเจ้าหน้าที่มีปัญหาใดๆ ก็จะเห็นกล้องวงจรปิดโดยกล้องนี้ได้มีการใช้ Wi-Fi กับการใช้ไฟของภาคประชาชนเพียงเล็กน้อยและสถานที่ติดตั้งกล้อง ส่วนเรื่องการดูแลกล้องกับเรื่องของ การดู ในที่เกิดเหตุทั้งหลายก็เป็น หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้วในการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปขอดูกล้องวงจรปิดของสถานที่ บ้านเรือนของประชาชน ภาคเอกชนยินดีจะให้ความร่วมมือแต่ก็ไม่สะดวก ในบางครั้งซึ่งเป็นการส่วนตัวของภาคประชาชนเขาแต่ในส่วนของกล้องวงจรปิด ของตำรวจในชุดนี้ ของเราซึ่งติดตั้งไปแล้วทั้งหมด7จุดจาก9จุดซึ่งเราคิดว่าถ้ามันดีต่อไปทางภาคประชาชนก็ยินดีจะสนับสนุนให้ทางสภ.บางละมุงติดตั้ง รอบๆการรับผิดชอบเขตรับผิดชอบของสภ.บางละมุงต่อไปซึ่งกล้องตัวนี้ก็สามารถที่จะมีซิมของตำรวจเองเวลาตำรวจมีปัญหาใดๆก็สามารถมาดึงซิมไปดูแลไป ถ่ายทอดการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เป็นการดีและการเป็นการ ดูแลประชาชนซึ่งจะเห็นภาพของมุมต่างๆในที่เกิดเหตุทั้งหลาย ก็เป็น
ปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่ที่มีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งและเกือบทุกวัน จะอาศัย กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียวก็คงจะไม่เพียงพอดังนั้นจึงต้อง อาศัยความร่วมมือจากภาคประชาชนไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนนั้นๆช่วยสอดส่องเป็นหูเป็นตา โครงการกล้องวงจรปิดปิดทางโจรของสภ.บางละมุงที่จัดทำขึ้นนั้นก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการสืบสวนสอบสวนและติดตามจับกุมผู้กระทำผิดผู้ที่ก่อเหตุอาชญากรรมในพื้นที่มาดำเนินคดีมาลงโทษ ได้ทันท่วงทีทุกข์ของชาวบ้านที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ร้องทุกข์มาได้ร้องทุกข์กับลุงดาวทุกอย่างต้องชัดเจน ร้องทุกข์กับลุงดาว